ความงดงามที่อยู่เหนือกาลเวลากับเพชรเม็ดงามแห่งกรุงเทพกรีฑาอลังการที่สุดที่คุณคู่ควร วันนี้เราอยู่กันที่ Narinsiri กรุงเทพกรีฑาค่ะ กับ The Private Luxury Residence โครงการใหม่ล่าสุดของแสนสิริและที่ปรางอยู่คือบ้านไซส์ใหญ่สุดนะคะของโครงการ กับพื้นที่ใช้สอยมากถึง ห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตร เป็นบ้านตัวอย่างที่ตกแต่ง fully furnished แบบ luxury เข้ามาแล้วสวยจนแทบหยุดหายใจเลยค่ะ โดยชั้นหนึ่งจะมี double volume ถึง สอง จุดนะคะ ตรงโถงต้อนรับค่ะ เปิดประตูเข้ามาจะเจอแบบนี้และบ้านไซส์ใหญ่หลังนี้มีถึง ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำค่ะ โดย type นี้จอดรถในบ้านได้ สี่ คันนะคะ แต่สำหรับหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างที่จอดรถได้ถึง หกถึงแปด คันเลยค่ะโถง dining area ขนาดใหญ่แล้ว เขายังมีโซน pantry ไว้ให้ด้วยค่ะ โดยด้านหลังจะเป็นครัวแล้วก็ maid plaza พร้อมห้อง maid อีก สอง ห้องนะคะ ไปดูความอลังการกันต่อค่ะสำหรับชั้น สอง และเดินจากบันไดมาจะเจอ family area ตรงนี้ค่ะ ที่ background เป็น chandelier ขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกเหมือนพระราชวังเลย โดยชั้นบนของ type นี้จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะคะ จะสามารถทำเป็นห้องทำงานก็ได้ และห้องนอนทุกห้องเขามีห้องน้ำในตัวนะคะ มาพร้อมกับ walk-in closet แบบนี้ ที่นี่ Narinsiri กรุงเทพกรีฑามอบการอยู่อาศัยแบบ masterpiece และใกล้โรงเรียนนานาชาติอย่าง Brighton College ในราคาคุ้มค่าที่สุดที่คุณคู่ควรค่ะ สตาร์ทอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านบาทถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ หรือใครอยากได้บ้านหลังนี้ที่มาพร้อมกับสระว่ายน้ำและการตกแต่งแบบ fully furnished กับบ้านหลังใหญ่ที่สุดในโครงการ ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ อยากเป็นครอบครัว Narinsiri จากแสนสิริติดต่ออสังหาปังปังกับปรางมานะคะ ปรางมีดีลสุดพิเศษมามอบให้ค่ะ